ทศภูมีเปรมปรีดิ์ราชสมภพ สวมชีพอัญชริตน้อม สักการ องค์พระภูมิบาลเทิดเกล้า พระบารมีแผ่ไพศาล ภพแผ่นพระไทยเฮย พระศกทุกยอมเยา แส่ซอง สดุดี ศรีสวัสดิ์พิพัฒน์พร้อม มังคลา เฉลิมพระชนมพรรษา พ่อเท้า เจ็ดสิบพระชนมัง ยุยางยืนเฮ พระเกียรติเกริกอาคราว กึกก้อง โลกา มหาชนทุกแหล่งลา ถวายชัย พรสำริดแด่ภูวนาย ยอดมิ่ง เกษมสุขนิรัติสาย อริราชลงนา เป็นปิ่นปกพระโศกยิ่ง กว่าร้อย ชนชนาม
เฉลิมลาราชานาถวาดวิสุทธิ์ เฉลิมรุดวุฒิโรจน์โชติสยาม เฉลิมศักดิ์ภักดิ์บรม สมพระนาม เฉลิมรามทามเดชะ นฤบดี เฉลิมสารวานสิริพิพัฒนมงคล เฉลิมพระชนวิมลผ่อง แส่ซองสิง เฉลิมใจ พระไทยทะพระบารมี เฉลิมภูมิจักรีวงศ์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนชลประทานวิทยา อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ประพันธ์โดย นายพีระพงษ์ น้อยสร้อย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย แผนกมัธยมศึกษา